และนี่ก็คือเมนูแนะนำของร้านบ้านหญิงนะคะ โอ้โหกลิ่นหอมมากตอนนี้ โอเค แต่ว่าเราต้องทำงานก่อนนะคะทุกคน อันนี้เมนูแรกเลยค่ะ ข้าวไข่ข้นหน้ากุ้งคั่วพริกค่ะ ไข่ที่ใช้นะคะ ก็จะเป็นแบบไข่ free range ก็แบบว่าเลี้ยงแบบธรรมชาติค่ะทุกคน แล้วพอ top กับแบบกุ้งคั่วพริกที่แบบหอมมากนะคะ ก็คือเมนู signature เลย เมนู signature อีกอย่างนะคะ ก็คือข้าวเหนียวผัดหมูยอ มี backstory ที่น่ารักมากเลยค่ะ เพราะว่าลูกชายของป้าหญิงอ่ะเขาไปเรียนต่อที่อังกฤษ แล้วเขาก็พยายามทำเมนูนี้จนกลายมาเป็นสิ่งนี้ขึ้นมาค่ะ แล้วมันก็เป็น signature อีกอย่างของร้านที่ทุกคนควรจะลองค่ะปอเปี๊ยะแฮมชีสค่ะ ก็คือมันจะมีความกรอบ มีความบางนะคะ แล้วก็อร่อยไม่เลี่ยนเลย ส่วนจานนี้นะคะก็คือราเมงเส้นสดข้าวซอยไก่ค่ะ มันก็จะมีความเส้นที่หนึบแล้วก็นุ่มนะคะของราเมง แล้วก็บวกกับเครื่องข้าวซอยที่แบบอร่อยแน่นอนค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะก็คือแกงเหลืองปลากระพงค่ะ เครื่องแกงส่งตรงจากสุราษฎร์นะคะ รับรองว่าเข้มข้นอร่อยสไตล์ใต้แท้ๆเลยค่ะ
บ้านหญิงคืออีกหนึ่งตัวแทนของแบรนด์ไทยที่สะท้อนทั้งความคิดสร้างสรรค์และความใส่ใจ ใครคิดถึงรสมือแม่อยากได้บรรยากาศอบอุ่นแบบไทยๆ ต้องมาที่ร้านบ้านหญิงชั้น 2 สยามเซ็นเตอร์นะคะ
Tasty Time.